ถั่วเหลืองเป็นพืชน้ำมันที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมในประเทศ และเป็นพืชเศรษฐกิจหนึ่งในห้าพืช ซึ่งพืชเศรษฐกิจห้าพืชได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วลิสง เป็นพืชที่อาเซียนจัดให้เป็นพืชนำร่อง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของภูมิภาค เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สามารถนำมาใช้กับอุตสาหกรรมน้ำมันพืช อุตสาหกรรมอาหารมนุษย์ และอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้หลากหลาย อีกทั้งถั่วเหลืองยังใช้เป็นวัตถุดิบต้นทางที่เป็นอาหารกลุ่มตัวอย่างโปรตีนจากพืช หรือ plant-based food ในการผลิตอาหารแห่งอนาคต
ในปี 2566 มีความต้องการใช้ถั่วเหลืองในประเทศ 3.22 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 3.05 ล้านตัน และมีการนำเข้าถั่วเหลือง 3.20 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจาก 3.02 ล้านตัน ของปี 2565 ทำให้ผู้ประกอบการแข่งขันกันรับซื้อถั่วเหลืองในประเทศ ส่งผลให้ราคามีแนวโน้มสูงขึ้น เฉลี่ยกิโลกรัมละ 23.33 บาท จากเดิมกิโลกรัมละ 18.87 บาท คิดเป็นร้อยละ 19.12
ปีเพาะปลูก 2562/63 ถึง 2566/67 เนื้อที่เพาะปลูกและผลผลิตถั่วเหลืองมีแนวโน้มลดลงร้อยละ 3.28 และร้อยละ 2.11 ต่อปีตามลำดับ โดยในปีเพาะปลูก 2566/67 มีเนื้อที่เพาะปลูก 86,413 ไร่ ลดลงจาก 89,604 ไร่ ในปีเพาะปลูก 2565/66 ร้อยละ 3.56 และผลผลิต 23,112 ตัน ลดลงจาก 23,829 ตัน ในปีเพาะปลูก 2565/66 ร้อยละ 3.01
ปี 2562 ถึง 2566 ราคาถั่วเหลืองนำเข้า ณ ท่าเรือเกาะสีชัง มีแนวโน้มสูงขึ้นร้อยละ 18.50 ต่อปี โดยในปี 2566 ราคาถั่วเหลืองนำเข้า ณ ท่าเรือเกาะสีชังเฉลี่ยกิโลกรัมละ 21.00 บาท ลดลงจากกิโลกรัมละ 23.36 บาท ในปี 2565 หรือร้อยละ 10.10 ซึ่งราคาลดลงไปในทิศทางเดียวกับราคาในตลาดโลก
เนื้อที่เพาะปลูก ผลผลิต และผลผลิตต่อไร่ของจังหวัดศรีสะเกษ ปีเพาะปลูก 2561/62 ถึง 2565/66 ดังนี้ เนื้อที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นร้อยละ 13.39 ผลผลิตทั้งหมดเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.50 ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นร้อยละ 14.85
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายส่งเสริมการผลิตพืชเศรษฐกิจเพื่อความมั่นคงทางอาหาร และส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยหลังฤดูทำนา อีกทั้งยังมีการกำหนดเป้าหมายให้ประเทศไทย เพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์เป็น 2.0 ล้านไร่ ในปี 2570 ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์ ปี 2566 ถึง 2570 โดยเฉพาะถั่วเหลือง ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองที่มีการปลูกถั่วเหลืองรุ่น 2 ฤดูแล้ง โดยในปีเพาะปลูก 2565/66 จังหวัดศรีสะเกษมีเนื้อที่เพาะปลูก 301 ไร่ ผลผลิตรวม 54 ตัน มีผลผลิตเฉลี่ย 179 กิโลกรัมต่อไร่
ด้านต้นทุนและผลตอบแทน ด้านต้นทุน เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองจังหวัดศรีสะเกษมีต้นทุนรวม 2,586.89 บาทต่อไร่ ประกอบด้วย ต้นทุนผันแปร 1,946.73 บาทต่อไร่ คิดเป็นร้อยละ 75.25 และต้นทุนคงที่ 640.16 บาทต่อไร่ คิดเป็นร้อยละ 24.7 ของต้นทุนทั้งหมดตามลำดับ ด้านผลตอบแทน เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองจังหวัดศรีสะเกษมีผลผลิต 119.40 กิโลกรัมต่อไร่ ราคาที่เกษตรกรขายได้ 33.29 บาทต่อกิโลกรัม ผลตอบแทน 3,974.83 บาทต่อไร่ เมื่อหักต้นทุนการผลิตแล้ว เกษตรกรจะได้รับผลตอบแทนสุทธิ 1,387.94 บาทต่อไร่ หรือ 11.62 บาทต่อกิโลกรัม
วิถีตลาดถั่วเหลืองจังหวัดศรีสะเกษพบว่าเกษตรกรจำหน่ายผลผลิตถั่วเหลืองทั้งหมด ให้แก่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แฟร์เทรดศรีสะเกษหลังจากนั้น วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แฟร์เทรดศรีสะเกษจะนำถั่วเหลืองที่รับซื้อทั้งหมดไปจำหน่ายต่อ ให้กับผู้ประกอบการส่งออก
ส่วนเหลื่อมการตลาดถั่วเหลืองจังหวัดศรีสะเกษพบว่าวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แฟร์เทรดศรีสะเกษมีส่วนเหลื่อมการตลาดทั้งหมดเท่ากับ 16.71 บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นร้อยละ 33.42 ของราคาที่ได้รับจากผู้ประกอบการส่งออก โดยแยกเป็นต้นทุนการตลาด 0.52 บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นร้อยละ 1.04 และกำไร 16.19 บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นร้อยละ
2.38 ของราคาที่ได้รับจากผู้ประกอบการส่งออกตามลำดับ
ข้อเสนอแนะจากการศึกษา เห็นควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมวิชาการเกษตร และสถาบันการศึกษาในพื้นที่ ร่วมบูรณาการให้คำแนะนำ รวมถึงการพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตร ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต และช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้อย่างเหมาะสม เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกร เห็นควรส่งเสริมและจัดหาเมล็ดพันธุ์คุณภาพดี เพื่อให้เพียงพอสำหรับการเพาะปลูก เห็นควรส่งเสริม สนับสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ถั่วเหลืองให้กับเกษตรกร รวมไปถึงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในด้านการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง เห็นควรให้กระทรวงพลังงานให้คำแนะนำและส่งเสริมการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตร